นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชยตุภวัง ชัยมังคละ ชัยมหามงคล มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันดิถีอมุตตโสก ตกใบนี้แม่นตกไม้จันทน์ ขันใบนี้แม่นขันไม้แก้ว เฒ่าแก่ตกแต่งแล้ว จึงได้แต่งพาขวัญ มีเครื่องกันพร่ำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมอ้อมอยู่ พาขวัญซ้อนหล่อนใส่หลาย มีทั้งฝ้ายผูกแขน มีทั้งแหวนใส่ก้อย ปัดน้อยสร้อยสังวาล อาหารหลายเหลือหลาก สรรพผักพร้อมทุกสิ่งทุกอัน มีทั้งปูพันและหมากจีบ เป่าวังหีบเดาดา มาลาหอมห่วงเฮา เหล้ากองแก้วยกใส่พาขวัญ ชวนกันมาม่วนเต้า ข้าวต้มกล้วย บายศรี ขายหน่วยดีแจ้งปอด พระยอดไทยทศพลญาณ องค์มาแต่เมืองฟ้า กวาดแกว่งหน้าทักซื่อ กุณสีกุณพัน สมสีสันงามสะพาด ท้าวจึงมีพระราชอาญาปงสิทธิ ชัยภาพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชยตุภวัง ชัยมังคลัง ดังนี้เป็นเค้า ปรากฏข่าวเป็นปี สำริดถีชัยโชค โรคอย่าต้อง ภัยฮ้ายอย่าได้มี อายุนั้นขอให้ยืนยาวมั่น พันวัสสาเป็นขนาด ศักราชล่วงเข้า ให้ถึงเท่าดอกหมื่นพัน อย่าได้อายุสั้น ตกต่ำคานดำหมอง ให้ท่านของกายีอยู่ไปได้หลายร้อย อย่ามีถอยอย่ามีหลากาญายังสาวหนุ่ม ให้ท่านได้ตอมตุ่ม ลุงป้าย่ายาย วรรณะนั้นขอให้สีสันเหลื่อม คือทองทั้งแท่ง คืออินแปงแต่งไว้ ใสเหลื่อมอยู่บ่เศร้า คันแม่นท่านแก่เฒ่า อย่าได้หม่นหมองสี ทางกายีให้สดใส ดังทองทาแต้ม ไผผู้แนมดูแล้ว ให้หลงใหลจนลืมย่าง ให้ท่านใสสะอาดอ่าน อย่ามีเศร้าเหี่ยวยาน สุขานั้นขอให้สุขลื่นล้น อย่ามีความเศร้าโศก โรคอย่าเห็น เวรอย่าใกล้ ใจท่านให้ชื่นบาน พละนั้นขอให้มีพลังกล้า คือไพศาลสร้างใหญ่ ปราบหมู่ภัยพยาธิฮ้าย โจรกาให้พ่ายหนี แม่นสิหนาวอยู่ยัง ในเขตถิ่นเคหา หรือสิเดินทางไกล เที่ยวไปไกลบ้าน สุขสำราญอย่ามีเศร้า อย่าเจ็บขาปวดแข้ง มีพลังแข็งแรง ให้ได้ตุ้มพ่อแม่ ให้ได้แลพี่น้อง ลุงป้าคู่สู่คน เริ่มต้นแต่มื้อนี้ให้มีแต่ความดี ความอภิจัญไรอย่าได้มีมาใกล้ อันความเจ็บหรือความไข้ แนวใดให้ไกลห่าง อย่าสิมาอยู่ข้าง กากองให้คะนิ่งให้สงบอิงติง ปราศจากมวลมาร เกษมสุขสดใส ส่วนใจสบายบาง ทางส่วนกายเสมอดำ โดยดีสะดวกดังให้สมหวังทุกด้าน บ่ผ่านพ้อหมู่ภัย สัพพะโรคอย่าใกล้ ภัยหมู่มหาศาล กิเลสมารมวลผี ให้ห่างหนีไกลท่าน ปัญจมารทั้งห้า โรคาพยาธิเก้า อย่าสิมาอยู่เฝ้า นำเจ้าให้ห่างหาย สัพพะภัยสิ่งฮ้าย หายขาดกายา ผละบุญหนุนนำ คู่สู่คนเด้อท่าน อย่ามีเลยทางเศร้า เสียพระทัยให้ซื่น บ่ว่าเว็นบ่ว่าคืน แม่นสิเดินย่างยาย หรือนอนบ้านอยู่สำบาย คันเจ้าเดินย่างยาย ยัวระยาดไปใส ก็อย่ามีเวรภัย สิ่งใดมาต้อง สนุกนอนในห้อง เคหาให้เย็นช่ำ เป็นคนร่ำคนรวย มีเงินทองมากล้น บ่จนแท้แต่อย่างใด ให้สวัสดีด้วย บุญคุณหนุนส่อง ให้ได้อยู่สืบสร้าง กองตุ้มลูกหลาน อย่าได้หัก อย่าได้หาน หนังยานปันย่อน อย่าได้ย่อยองหย่อน ซ้อนเฒ่าหัวเข่าคอน สนุกนอนในห้อง กับลูกหลานสำบายอยู่ บริวารพี่น้อง คอยหุ้มอยู่สู่ยาม ขอให้งามเลิศล้ำ กำเกิงเถิงสวรรค์ ขอให้สีสันใส ดังเมืองสวรรค์ฟ้า ทันตาแข้วแววไวใสส่อง ยามสิหัวยองยิ้ม ให้หัวแย้มแจ่มใส คันสิไปทางใด กะให้มียานแก้ว ขึ้นขี่หอบิน สนุกกินสนุกทาน อย่ามีวันคอย คอยมาถึงมื้อนี้ งานพิธีกำลังแบ่ง ได้จัดแจงทุกด้าน ประสานให้แม่นซอยกัน จนมาถึงมื้อนี้ วันที่ทำกุศลเป็นมหามงคล แม่นดีเหลือล้น ญาติทุกคนก็มาแล้ว เสียงแซวแซวเตรียมห้องโอ เอิ้นเอาขวัญหมู่เจ้า ให้มาเข้าแม่นสุขี เจ้าอย่ามิดอิงติ่ง ยามขวัญมาให้เจ้าตื่น ให้เจ้าซื่นพอวอ อย่ารอช้าอยู่นาน ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญจะไปมุดน้ำ สาใหญ่กินปลา ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญจะไปอยู่นากินข้าว ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ยามเมื่อตาเว็นค่ำลงลับป่าแสง ยามเมื่อตาเว็นแดงลงลับป่าไม้ ขวัญเจ้าไปอยู่หอนเหนือหรือใต้ ก็ให้หีบมาเทียมคิงอย่าช้า ขวัญเจ้าไปอยู่ฟากฟ้าแดนไกล ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ ย ควรจะไปเที่ยวขา แปลว่าทางสิ้นมี สาผู้ดีฝ่ายใต้ ไทลือให้แล่นมา ควรจะไปสมสู่ ทางภูเวียงฟ้าหย่อนยอน อย่าไปนอนอยู่ข้าง ทางปุ้นให้ด่วนมา ควรจะไปสมซ้อน นอนภายป่าไม้ใหญ่ ควรจะไปเที่ยวเล่น หน้าที่น้ำอ่าวกระแส ควรจะไปทางกำ ป่านมเป็นขมิ้นตำ อย่าไปนำหมูแมว แถวพุ้นให้ต้าวมา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ควรจะไปเที่ยวเล่น ภายหน้าผาหน้ามาด เห็นปราสาทหมื่นห้อง ทองเหลื่อมสง่าสี บ่เห็นนารีแย้ม แนมนำเขาก็ให้ต้าว ควรจะไปเห็นสาวบ่าวน้อย เซิงสู่ให้ต้าวมา ควรจะไปเที่ยวขา ทางไกลประเทศต่าง ควรเจ้าย่างข้ามน้ำ ทะเลกว้างยานไกล ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ควรจะมาฮอดไฮ่ อย่าไปสนป่านา ควรจะมาฮอดนา อย่าไปสนป่าเขา ควรจะมาฮอดเหย้า ให้อยู่สุมกินเย็น ขอให้ลูกหลานหลาย แห่แหนมาล้อม อยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา คันฝนตกอย่าได้ไปทางหลัง คันฟ้าฮ้องเสียงดัง อย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้ หายขาดจากกาย สัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆ ให้หนีห่างไกลสูญ ให้เจ้าสุขสมบูรณ์ เป็นฮ่มโพธิ์แก้ว ควรจะมาฮอดแล้ว ให้มาเข้าแม่นสู่คิง ให้มันมิดอิงติงตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย ความเจ็บเจ้าอย่าได้ ความไข้เจ้าอย่ามี ให้เจ้าได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีอายุยืนยาวยิ่ง ได้มีเป็นทุกสิ่งสมปรารถนา มีพลานามัยแข็งแฮง บ่แก่บ่เฒ่า เงินทองไหลหลั่งเข้าสู่มื้อสู่วัน ชยตุภวัง ชยมังคละ ชยมหามงคล จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอข้าเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสตถี ภวันตุเต